โอเคขอบคุณครับผมเอายังอ่ะ โยโย่ ไม่ดัง โย พร้อมไหมครับนักกีฬาครับผม พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันบาสเกตบอลระหว่างไบออลสตาร์กับทีมบ้านภูมิเวศอันนี้เป็นเพื่อนๆจากโรงเรียน ทุ่งสงใช่ไหมครับ อะไรนะ สตรีทุ่งสงนะครับเดินทางมาจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อยู่ที่นี่เลย <laughs> ทุ่งสงจังหวัดไหนกรุงเทพเหรอ นั่นน่ะสิแต่ว่าบ้านเขาอยู่กรุงเทพนะฮะน้องๆพร้อมไหมครับ